แต่เนียออกไปถนนอ่ะ <c oughs> มันไม่เป็นฝุดหรอกนะครับเท่าสมัยที่ใส่เยอะๆนะสาม,สมล่าสิบเร่งต้องเร่งขึ้นไปอย่างเดียวอะ่ะรถที่ลงมานี่เขาจะรู้แล้วเขาจะจอดให้เลยนะครับแล้วตากรถนี้ยังมีใชยย่นะครับผมครับแถวๆนี้ชาวบ้านโหดนะครับเราต้อง นี่ผมชอบตรงนี้มันร่มเรื่นดีนะออกขาเนินตรงนี้เลยออกมาออกขาเนินสบายเลยนะเห็นไยอดไหมพี่จอดตรงนี้เพราะว่าเราอยากจะให้นะ้มมันออกไปให้เยอะๆนะครับ ดีทุกผู้ชมทุกท่านเลครับใน12รอบครับตอนนี้ผมมาใส่ไซายว่าสายเล็กน้อยนะก็มันเป็นไซายเปียกนะครับวันนี้เพราะว่าทรายดูดไม่ค่อยขึ้นนะครับทรายในน้ำมันขดูดไม่ค่อยขึ้นทรายไม่ค่อยมีแล้วเองผมก็เลยต้องมาจอดคาเนินตรงนี้ตรงนี้มันเป็นเนินนะเนินชั้นด้วยนะครับเป็นเนินชั้นด้วยนะตรงนี้เดี๋ยวที่จอดตรงนี้เพราะว่าเราอยากจะให้นหนมันออกไปให้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราใส่ทรายเปียกไปลูกค้าจะบ่นเอานะครับทรายเขาจะหายเห็นไหมยังเชาะต,ตรวนี้แหละดีที่สุดนะครับเราล็อกเบรกไว้อย่างแน่นหนาแล้วนะครับแล้วอีกอย่างนะมันจะได้ลงแบบเยอะๆนะครับเห็นไหมจอดสัียงเชลยอย่างนะทางหลวงจะได้ไม่บ่นด้วยนะครับเราไปแบบนี้ทรายย้อยเลย ไม่ค่อยมีเห็นไหมล่ะเนะพราะดูดไม่ค่อยขึ้นนะครับรออย่างเดียวเราหยาดน้ำให้มันเยอะๆให้มันออกเยอะๆนะครับเมื่อกี้น้ำขุ่นๆตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วถ้าน้ำเริ่มใสแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันก็ใกล้จะหมดแล้วเมื่อกี้ขุ่นมากเลยน้ำน้ำขุ่นแบบเป็นสีน้ำแบบเข้มๆเลย <c oughs> สงสารลูกค้านะครับเราเลยต้องหยาดน้ำให้มันตีเยอะๆนะครับออกให้มันออกเยอะที่สุดอ่ะลูกค้าบนก็รอสักพักเดี๋ยวก็คงจะได้ไปนะครับเพราะว่าถ้าออกไปแค่อย่างงี้มันก็ไปตกตามถนอนอีก เดี๋ยวก็โดนชาวบ้านได้แต่ถ้าน้ามันใสแล้วเห็นไหมน้ำอ่ะทรายอ่ะมันมันไม่ใช่มาแต่น้ําอย่างเดียวเลยไหมเอาทรายลงมาด้วยเห็นปะนั่นแหละที่เป็นสายที่ชาวบ้านปลดนะแต่พอน้ํามันใสแล้วสักพักใค้น้ํามันใสแล้วน่าออกไปได้แล้วนะครับเพราะว่าทรายมันอยู่ตัวแล้ะทรายมันจะไม่ลงมากับน้ําละแต่ถ้าน้ำขุ่นๆอ่ะผมจรยังไม่ออกไปนะที่เห็นไหมัวแม่เริ่มใสแล้วเห็นปะตัวแม่เริ่มใสแล้ว คุณตแม่มใส่ก่อนเมื่อกี้นะครับน้ํามันออกไปเยอะแล้วนะตัวลูกก็เริ่มใสแล้วเมื่อกี้นี่ขุ่นแดงเลยนะน้ำํำถ้าน้าใสแบบนี้ออกไปได้นะครับมันน้ําย้อยตามถนนก็จริงแต่มันไม่มีสายตกด้วยแล้วนะครับแต่ถ้าน้ำขุ่นๆแล้วเราออกไปอะ่ะไอ้นั่นสายย้อยเป็นทางแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเราไปเดินดูแม่น้ำปิง น้ำไหลเป็นทางน้ำกลับสู่แม่น้ำนะครับ <laughs> น้ำที่มาจากสายกลับลงสู่แม่น้ำอีกทีหนึ่งนะครับไหลเป็นทางเลย กำลังมงกำลังหาปลายนะครับนะั่นน้ำปิงไม่นน้ำปิงแดดร้อนนะแต่อากาศเย็นนะนึกออกใช่ไหมแดดร้อนแต่อากาศเย็นนะ่มันชันนะตรงนั้นนะเราต้องลงมาข้างล่างอีกผมก็เลยใช้ตรงนี้แหละไปที่พักน้ำนะอยากน้ำออกทั้หมด ไม่ได้เข้ามาตั้งนาน,นครับอาชายนี้แ <c oughs> หมรถตัตางรุ่นี้ยังมีใช้อยู่นะครับเ <c oughs> สียงเครื่องยังนิ่มๆอยู่เลยนะ950รุ่นเก่ามากแล้วโอ้ย ก็ยังใช้กันอยู่นะครับรถตักรถมะโคท่าทรายเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยช้ำเหมือนรถตักที่ลงโมนะมันไม่ค่อยช้ำมันไม่ค่อยได้เจองานหนักอ่ะมันตักแต่กรวดตักแต่ทรายตักที่มันแบบงานไม่ใช่งานโหดอ่ะแต่มันจะเป็นเนี้ยเห็นไหมบูมที่บวยที่แขนแขนเลยบูมป่ะเออแถๆมันจะเป็นอ่อมันต้องอยู่ในน้ำมันเนาะมันต้องเอื้อมลงไปตักทรายมันก็จะเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างนี้น่ะ มันจะเป็นไปทางนี้ซะมากกว่าแต่มันไม่ค่อยช้านะงานโหดๆแบบว่าตักหนักๆงานงานัดงานอะไรเนี่ยมันไม่ได้งัดอะไรก็แค่วัก้ายออกจากบอ่อมาอันนี้ก็โหลดรายขึ้นรถตักรายง่ายๆเลยก็ตักวานนีก็ใช้รถตักบ้างหนักสุดก็คงจะเป็นกวดหลังตะแกรง,งน่นัแค่นั้นแหละลรถไปโค้ดหาสายนี่ได้งานสบายกว่ารถอที่อยู่ในโง,โงโงอีกนั่นไงน้ําเริ่มไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมเมื่อกี้มีเยอะกว่านี้นะ ก็อ, <ITA> ออกวัเหมือนกันนะน้ำเนี่ยน้ำสายได้เห็นไหมเนี่ยโอ้สกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับเมื่อกี้ตัวลูกยังขุดตอนที่ก่อนที่ผมจะเดินลงไปข้างล่างตัวแม่ไม่ต้องพูดถึงตัวแม่นี่ใสกิ๊กไปเป็นไงล่ะสกิ๊กเลยเห็นไหมแต่เนี่ยออกไปถนนอ่ะมันไม่เป็นฝุดหรอกนะครับเขา ชาวบ้านทางหลวงเขากลัวว่ามันจะเป็นฝุ่นเป็นทรายตกตามถนนไม่เป็นหรอกนะครับมาดูน้ำนี่เลยนะครับเห็นไหมน้ำมันใสมันไม่เอาทรายลงมาแล้วนะครับทรายมันจะลงมาที่ตอนแรกๆที่ตอนที่เราตักใหม่ๆทรายมันจะลงมาด้วยเห็นไหมทรายจะลงมาด้วยเป็นกองแบบเนี้นี่แหละนี่คือตอนที่ตักใหม่ๆเห็นป่ะอาจจะแม่เป็นอย่างนี้เลย แต่พอมันออกไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยน้ำทรา,ายที่มันย้อยลงมาตามเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วนะครับสายกิ๊กเลยเดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นไปข้างบนล,ละอันนี้เราจอดคาเนินนะครับเชื่อไหมว่าผมเคยจอดแบบเนี้ยพักน้ำทรายอะ่ะแล้วผมมาติดลมตรงนั้นผมผมชิดด้านในเกินติดลมตรงเนี้ยยึดเข้ติดลมกลางเนินอะ่ะ โอ้เหลือเชื่อเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ข้า,างบนล้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ตะช่างกันเดี๋ยวไปจอดพักนั่นตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับขันนะเนี่ยชันมากๆนะครับออกขันนะตรงนี้เลยออกแบบออกขันในสบายๆเลยนะ ยอดไหมแแกนเนี่ยผมว่ามันเท่าที่เคยใช้รถมาเนี่ยไอตัวเนี้ยออกขาเรินได้ดีดีมากมากเลยคนโม่ก็เหมือนกัน,นครับไม่ต้องพึง่งฮิวโฮก็ได้แล้วอ่ะคือฮิวโฮไม่ต้องพึ่งเลยอ่ะไม่ต้องเลียคลัชด้วยนะออกตามปกติอืมออกเลยแต่เท้าต้องสัมพันธ์กันนะคลัชเบรกและคันเร่งนะต้องสัมพันธ์กันถ้าไม่สัมพันธ์กันก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ ไม่ต้องกระชากแรงนะครับรถยุโรปถ้ากระชากแรงไปเลยไฟหอกลางนะขาดสะบั้นนะครับมันแรงเกินแรงบิดมันเยอะเกินนะครับมันขาดสะบั้นเลยเราค่อยๆออกนะเวลาติดลมติดเหนื่นนะเราไม่ต้องไปสับๆโดดสับๆโดดรับรองขาดนะครับขาดสะบั้นเลยนะบ,บิดมันเขาบิดผ้าเลยขาดไปเลยอ่ะไม่บิดลขาดไปเลยเดี๋ยวไม่ดีก็ฟังท้ายพังนะครับ เราค่อยๆออกไปออกได้ก็ออกออกไม่ได้ก็ดันรถไถ่ดันแค่นั้นนะครับ <c oughs> เดี๋ยวขึ้นไปที่ตาช่างก่อนนะคลิปนี้วนเวียนวนเวีนเวนเวอยนอยู่ในท่าสายไม่ไปไหนอ่ะ <c oughs> ไปแล้วจะไปแล้ว,ลวเหมือนผมรดน้ําให้ท่ารายเลยนะออกมาเนี่ยมันไม่มีฝุ่นเลยนะเพราะาน้ำมันย้อยข้างรถไอ้คันที่ไปก่อนหน้ากันนะ้ำด้วย นี่ก็ยังน้อยกว่าเมื่อกี้ที่ใส่ออกท่ามาใหม่ๆนะครับที่ใส่ออกจากาตรงจุดตักซ้ายนะั่นแหละเยอะมากนะครับตอนนี้ขึ้นช่างแล้วปรากฏว่าตน้นเห็นกันไหมเห็นไหมตัวเลขอ่ะพ่อแม่มีตั้งยี่สิบเตันแล้วโอ,โอแม่เจา้าเดี๋ยวเดี๋ดพากออกก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเผื่อไปให้ลูกค้าในใส่ห้ตันห้าร้อยไปเลย เดี๋ยวน้ามันจะย้อยต่อออกกลางทางเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะคุยกับเสียรับเสียบนะุตรจะของหนะ้าเดี๋ยวรอเสียบุตรตักออกนะครับ <c oughs> โถ่ร้อยนะครับน้ำย้อยนิดหน่อยนะครับน้ำไม่ให้ออกแนละ้ว <c oughs> เดี๋ยวรเราจะออกสนดท้ายไปเลย <c oughs> ไม่ต้องหยาดน้ำเพิ่มแล้วนะก็ <c oughs> ขับไปก็หมดพอดี <c oughs> เดี๋ยวเอาต้งไส่ของกับ น้ำมคมีแล้วคนเวียนบนเวียน,ยนยท่าทรายนะคลิปนี้ you so you and แม่ คลายกันเอาพวงมาลัยพ่อไปตรงนี้นะครับสนจริงๆสามพวงเลยด้วยอีกเชือก็จะกลับมาอ,อาไซาน์นั่นแหละโอ้มาละกอเลยดิด โอ้เต็มต้นเลยตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนเลยโอ้ไม่เจอดี่ผมชอบตรงนี้มันร่มรื่นดีนะถ้าเจอรถบรรทุกด้วยกันก็ไอ้ยามกันน,นั่นนี่ถอยนั่นนี่ถอยยาวกันเลยทีเดียวห <c oughs> ลบมั่วไม่ได้นะเดี๋ยวรถพลิกนะครับเดี๋ยวรถติดหลบขึ้นมาแย่ yeah. ต้องถอยอย่างเดียวนะถ้าเจอกัน ตรงนี้ก็พอจะหลบกันได้อยู่นะครับร้เปล่าต้องลงไปข้างล่างนน้นนะครับหลบได้อยู่ มันเป็นตามน้ำหนักนะครับมันก็เลยน้ําก็เลยหมดไวน,ะน้ำน้ำที่ย้อยนะน้าทรายนะแต่ถ้าแบกเหมือนสมัยก่อนนี่โอ้ไปถึงหน้างานทรายน้ํายังย้อยแบบเยอะอยู่อะทรายมันเยอะนะจอดไปทั้งคืนตอนเช้ามาน้ําก็ยังหยดุดหยดอยู่นะครับทรายแต่เดี๋ยวนี้มันตามน้ำหนักมันสบายเอาเฮ้ยลุงท่อลุงจะแตกแล้วลุงนะให้เขาเก็บท่อก่อนนะ ลังต่อท่อนหนมอะไรวะเสียงปิ้นปิ้นมีรถลงมาหรือเปล่าไม่น่าใช่มีรถคนลงองค,ครับแถวแถวนี้ชาวบ้านโหดนะครับเราต้องนอบน้อมกับชาวบ้านไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวชาวบ้านมาให้วิ่งขึ้นมาก็จบข่าวเลยนะจบเพเลยต้องนอบน้อมไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ชันนะเนี่ย <c oughs> สมัยแบกที่สามหกจอดแทบไม่ได้เลยนะครับต้องพุ่งขึ้นลวดอย่างเดียวนะเพราะว่ามันถ้าจอดมันก็คาเนินเยอะเลยนะครับแล้วสมัยแบกอันนั้นมันก็ออกอยากนะครับแต่น้องเนี่ยผมนี่สบายเลยเพราะเนี่ยมันมีรถมารถวิ่งลงเนินมานะตรงนี้ก็เนี่ยเรามันเป็นมุมอับเห็นไหมเราขึ้นก็ต้อง ขึ้นไปอย่างเดียวอะ่ะถ้าสมัยที่ใส่เยอะๆนะสามล้อสิบนี้เร่งต้องเร่งขึ้นไปอย่างเดียวอะ่ะรถที่ลงมานี่เขาจะรู้แล้วเขาจะจอดให้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะไปแถวนี้เดี๋ยวชาวบ้านจะด่าเอาดรกลื่นเบรกไม่วะ่ะ นั่นก็เตี๋ยวทางจชอร่อยไปแบบนี้ค่อยๆค้านไปนะครับชาวบ,บ้านรักดีกว่าชาวบ,บ้านชังนะครับ <laughs> วนน <g iggle> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเร็วนี้นะครับช่องของเสียอันนะครับเสียอันเขากำลังจะสร้างช่อง youtube นะครับแกเป็นคนไทยนะครับแต่แกไปขับรถที่ญี่ปุ่นรอติดตามนะครับรอติดตามรับชมนะครับเสียอันเดี๋ยวผมจะถ้าแกทำช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้เลยเดี๋ยวจะ รับรองได้ดูการทำงานที่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับรบกวนทุกนะครับอ่ะสาวรับวันนี้สวัสดีครับ